นี่
นี่
20 บาท
ค่ะ
ขึ้น BTS แล้วแจก 20 บาทถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอา 20 บาทไปซื้อตั๋ว ถูกต้อง
โดยสาร
20 บาทตลอดสาย เมื่อวานนี้ สีแดงกับสีม่วง ก็ได้มีโอกาสใช้กันเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ 11 โมงนะครับ นี่รัฐมนตรีสุริยะมาซื้อตั๋วเอง มาดูระบบเอง เรียบร้อยเสร็จสรรพไม่มีปัญหาที่สถานีกลางอภิวัตรก็คือที่บางซื่อแล้วก็นั่งไปที่สถานีจตุจักรนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เอาเป็นว่าจริงๆตั้งใจว่าจะให้เป็นของขวัญปีใหม่ แต่ไม่ต้องรอปีใหม่ก็ได้ให้เมื่อวานเลยก็ได้นะครับ ทีนี้การนั่งถ้าสีม่วงสายเดียวก็ 20 บาท สีแดงสายเดียวก็ 20 บาท และถ้านั่งเชื่อมกันล่ะ สีม่วงไปแดง สีแดงไปม่วง ก็เท่ากับว่าเป็น 2 สาย 2 สี
ค่ะ
20 บวก 20 เป็น 40 บาทนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม เพราะว่าคุณสุริยะบอกว่ากำลังติดตั้งระบบซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้รถไฟฟ้าข้ามสีข้ามสาย สีแดงมาม่วง สีม่วงไปแดงแล้วจ่ายเงินแค่ 20 บาท รอวันที่ 1 พฤศจิกายนก็ไม่นาน น่าจะเรียบร้อย
ไม่นาน เร็วค่ะ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีคนมาโดยสารเพิ่มขึ้นด้วยอย่างน้อยวันหนึ่งประมาณวันละ 100,000 คนนะคะ ถ้าสีม่วงก็ 70,000 คน สีแดงประมาณ 30,000 คน และเชื่อว่ารัฐไม่จำเป็นต้องชดเชย ไม่เป็นภาระงบประมาณด้วย คือผู้โดยสารมากขึ้น เงินมันก็จะเพิ่มมากขึ้นหมุนเวียนมากขึ้น ส่วนรถไฟฟ้าสายอื่นๆล่ะ สีเขียวน้ำเงิน อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเอกชนก็ต้องใช้เวลาในการเจรจาสักนิดหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ใช้ได้นะครับ 20 บาท ตลอดสายเลย
สีม่วงและสีแดง
ทั้งสีม่วงและสีแดง 20 บาท
กรณีการเชื่อมต่อเส้นทางค่ะจากสีม่วงมาสีแดงยังคิดเป็น 20 บาทหรือว่าเป็น 20 บวก 20 คะ
ในขณะนี้ต้องเป็น 20 บวก 20 แต่ในขณะเดียวกันหลังจาก ประมาณวันที่ 1 พฤศจิกายน ทางธนาคารที่เขามาช่วยทำระบบ เชื่อมโยงให้นะครับ ตั้งแต่ 1 พฤศจิกาก็สามารถข้ามระบบได้ โดยเสีย 20 บาทเท่านั้นครับ
ผู้โดยสารส่วนใหญ่แน่นอนแฮปปี้กับนโยบายนี้นะคะ
ใช่
ลดราคารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย คือช่วยประหยัดค่าเดินทางได้เยอะ แล้วก็ทำให้อยากมาใช้บริการรถไฟฟ้ามากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ถ้า มันก็ดีนะดี
อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง นานหรือยัง
ก็อยากให้ลดอัตรา ค่าโดยสารลงอีกหน่อยอ่ะ เพราะว่านี่บางคนเขาก็ขึ้นมาบางทีเขาก็บอกว่าแพงไปหน่อย
ก็ดีครับก็ได้ประหยัดค่าเดินทางไปเยอะเลยครับ
อืมแล้วอยากให้เปลี่ยนมานานหรือยังคะ20 บาทตลอดสาย
ก็น่าจะนานแล้วครับเพราะมันก็ตั้งแต่ประถมแล้วก็นั่ง MRT หรือรถอื่นอยู่แล้วครับก็เลยน่าจะลดไปได้เยอะเลยครับ
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ